เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเอาหมวกนี่นะครับ หมวกนี่ เดี๋ยวดูให้ครับ อันนี้คือตัวของผมตัวหลักๆเลยนะครับ ผมก็จะมาสอนเอาหมวกตัวนี้ Verified Bonafide อะไรพวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมา คุณจะสังเกตตัวนี้ครับว่ามันจะกดบายไม่ได้ โอเค ผมจะมาสอนเอาแบบฟรีๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณ เข้าไปตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไอหมวกสีเขียวๆใบนั้นอ่ะ ก็คือคุณอ่ะยังไม่ได้ลงบัญชีไว้กับ Gmail ของคุณ ให้คุณเข้าไปตรงนี้ นี่ ตรงที่มีเลขหนึ่งเนี่ย setting ปุ๊บ ปับเข้าไป โอเค เมื่อคุณเข้ามาแล้วให้คุณใส่อีเมลตรงนี้ไป โอเค เดี๋ยวผมตัดคลิปกันนะครับ โอเคแล้วครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะครับ ให้เรากด add email ไปเลยปุ๊บ พอเรา add email ไปปุ๊บ เขาก็จะบอกว่าอีเมลอันเนี้ยถูกส่งไปแล้ว ถูกส่งไปที่ Gmail ของเราแล้ว โอเค ที่เหลือคือเราก็ต้องรอกันนะครับ ถ้าเกิดคุณรีบร้อนมากนะครับ คุณรีบร้อนเกินไปให้คุณกดตัวนี้อีกรอบหนึ่ง กดไป โอเค แล้วก็รอให้มันส่งเข้ามา Gmail เรานะครับ โอเค ลองเข้ามาตรงนี้สิ เข้ามายัง โอเค ตรงนี้มันพอมันเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ อันแรกเลยครับ ให้คุณเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ กดเข้าไป แล้วเขาอันนี้ก็คือถึง Roblox ไม่ใช่สิ ของ Roblox ส่งมาให้เรานะครับ ก็คือว่าเขาก็บอกว่า ผู้ใช้คนนี้ได้ บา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 ไปแล้ว โอเค ก็ให้เรากดตรงนี้ ปึ๊บ เขาก็จะขึ้นแท็บใหม่มาให้เรา เขาก็จะขึ้นว่า thank you แล้วเราก็กด done ไป โอเค หลังจากที่เรากด done ไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่มีขึ้นเลขหนึ่งแล้ว คุณสังเกตนะครับ โอเค แล้วเราให้เราเข้าไปที่ Avatar คุณก็จะได้หมวกนี้มาแบบฟรีๆ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย